ไม่มาใช่ไหมกูหยุดรถให้
อ่าสองอ่ะ หมดเลยค่ะ หนูให้ได้ให้พี่ได้แค่ห้าร้อยนะคะ
ห้าร้อยไม่เอาหรอก
ไม่เอาพี่ก็โทรแจ้งความค่ะ มาจากดอนเมืองค่ะ ฮะเขาจะเอาเก้าร้อยเพราะขึ้นรถแล้วเขาถึงบอก
ไม่ได้หรอกพี่เก้าร้อยอ่ะ
รู้เลยผมบอกราคาลูกค้าก่อนมาว่ายังไม่เอา
ไม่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 ขึ้นรถแล้วค่ะกระเป๋าเต็มแล้ว
อะไรนะ
ขึ้นรถแล้วกระเป๋าเต็มแล้ว
เมื่อไหร่พี่ ผมบอกพี่อยู่ในสนามบินบ้าง ผมบอกเปล่า ผมถามว่าผมบอกพี่เปล่า
น่ากลัวมากอ่ะ อุ้ย
ผมถามว่าผมบอกพี่เปล่า
น่ากลัวมากอ่ะ
แล้วผมไม่บอกพี่โอเค อันนี้ผมบอกพี่ว่าเก้าร้อยใช่ไหมล่ะ ถ้าพี่ไม่โอเคผมยึดรถให้ก็ดีแล้ว
พี่ ของขึ้นรถหมดแล้วและหนูก็ไม่ทราบว่ารถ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 แท็กซี่ทุกคันความรู้หนูคิดว่ามันจะต้องมีมิเตอร์พอขึ้นรถออกรถมาแล้วพี่บอกว่านี่รถผมมาไม่มีมิเตอร์นะครับ
ยังไม่ถึงสนามบินเลยทำไมพี่ไม่ถามผมหรอกไม่มิเตอร์มิเตอร์
ถ้าจะไปก็ต้องเก้าร้อยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่ไม่ต้องโวยวายถ้าพี่ไม่พอใจเงินห้าร้อยจากดอนเมืองมาที่นี่ เราโทรเรียกให้ตำรวจมาจัดการนะคะ
จากแล้วมึงผิดคำพูดแล้วไม่บอกกูแม่งลูกค้าเยอะแยะ
พูดจากับเพศแม่ได้เลิศอ่ะ
ว่าไงนะ ไม่ผมบอกแรกแล้ว
ไหนค่ะยังค่ะ
ผมบอกมันทีแรกแล้วเก้าร้อยอ่ะ
เก้าร้อยเนี่ยค่ะ
คนเยอะแยะเลยอ่ะ
โอเคใช่ไหมครับ
โอเคโอเคแต่เก้าร้อยไม่โอเคอ่าให้ค่ะ
จ่ายมาเจ็ดร้อยเลยตัดจ่ายให้ผมด้วย จ่ายมาเจ็ดร้อยเลย จ่ายมาเจ็ดร้อยดิ